สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะ วันนี้นะครับผม <coughs> ไม่ได้ไปถึง สามพัน นะ ไปไม่ได้นะครับ <laughs> ตกมาเหลือ สองพัน อีกแล้ว <laughs> เป็นว่าเราจะมาทวงบัลลังก์คืนนะครับ เราจะไต่ไปถึง สามพัน ด้วยทีมนี้นะ ไป เรามาดูของกันก่อนนะครับ ลิปโป้นะ เหมือนเดิม สองเร็ว สองโต้นะครับ ตีติดอัมพาตนะครับผม แล้วก็เจมเพิ่มจุดอ่อนนะครับ สีแดงอันเดียวนะ เลเวล สามสิบสอง ต่อไปมิงหมิงนะครับ เหมือนเดิมครับ สองคิ สองโต้นะครับ แล้วก็เจมตามนี้เลย เลเวล สี่สิบ นะครับผม ต่อไปไอรีนครับ
Bow before my
ชุดใหม่ด้วยฮะ ชุดกิลนะครับ สองเร็วครับ สองเลือด แล้วก็ประดับนะครับ เป็นเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวล สามสิบ อยู่ เอส นะครับ สองเร็วครับ สองบล็อก แล้วก็เจมนะครับ ตามนี้เลย มีเจมเพิ่มมานะครับ สองอันด้านล่าง จากครั้งที่แล้วนะครับ คิดครับ เหมือนเดิม สองเร็ว หนึ่งเลือด หนึ่งโต้ ประดับนะครับ เป็นตีธรรมดาแรงขึ้นนะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย เจม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย ไป <coughs> ทวงบัลลังก์ สามพัน คืนดีกว่า แม่งลงมา สองพัน อีกแหละ กระตุกนิดหน่อยนะ เพราะว่าเล่นในโน้ตบุ๊กนะ ลิโป้ออกอีกแล้วครับ เร่งเธอนะ นี่ไง ที่พลัง อีดำใบครับ โอ้โห แรงอะ่ะ ทะลุบัฟไปก่อนนะครับ ที่พลังแรงมากนะเมื่อกี้ โอ้โห ล่วงไปเลยครับ เอส โต้กลับไปครับ อมตะหมดฮะ เรียบร้อย เหลือที่พลังตัวเดียวครับ สกิลมันเท่มากเลยนะ stun ไปทั่วหน้า ไม่มีเร่ง turn แล้วนะ ปล่อยให้มันออก skill ไป เดี๋ยวรอลิโป้ตีโดนอัมพาตนะ ไม่โดนเว้ย โอ้ย นี่ไงไม่ติดว่ะ เออ เอาแล้วครับ โดนแล้ว เรียบร้อยครับ แหม จะขึ้น สามพัน ก็ไม่ได้นะ มันมีช่วงหนึ่งที่ เข้า Seven Knights แล้วมันเด้ง ก็เลยไม่ได้เล่นนะ เล่นในมือถือเอา
From Target terminated.
อืม ไอรีนเร็วสุดนะตอนนี้ มันออกไปตีก่อน รู้สึกไอรีนจะเร็วลองจากเดลโลนนะ หรือสไปวะ อืม นั่นไง <laughs> กันสถานะมันเสียอย่างครับ สถานะเดท โดนเข้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เอาวะ เอาว่า หมิงกู สุดยอด ต่อเลย ยาวๆ
Target terminated.
หืม อมตะจะเยอะไปไหน โอ้โหสี่สิบแรงครับ ไอรีนผมกาก <laughs> สามสิบนะ นั่นไงฟัน เอ้า เหลืออยู่นิดนึงนี่หว่า ไอรีนผมเดี้ยงไปแล้วครับ ปิโป้ฮะ ทะลุบัฟครับ ทีมนู้นนี่เน้น damage ล้วนๆเลยนะ มีเดลโลน มีเอส เรียบร้อยไม่น่าเหลือแน่นอนครับ แบ็คโรดเหลือ หมดแล้วนะ เออมตะ
I'll show you the power of darkness.
Target terminated.
มีพลังอีกแล้ว ไอรีนออกไปตีก่อนเลยครับ เร่งเทิร์นนะ นี่ไปเร่งยูชินก่อน เรียบร้อยครับ ทะลุบัฟไปฮะ มาวะโอ้ท่านี้ชอบมาก หมัดสายลม นี่ไง โดนหมิงกุโต้ไปอ่ะเอาเร่งเทิร์นไหมครับ อืม เหลือเทิร์นหนึ่งนะครับ อือหือ นี่ไงคิด โอ้ย ล่วงไป โอ้โดนโต้ครับ ถ้ามันเท่ว่ะที่พลัง นี่ไงติดเดทไปมึง เรียบร้อย สองมาหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ลื่นเหมือนตอนเล่นใน พี ซี นะ เล่นในโน้ตบุ๊ก โอ้โหอึดครับทีมนี้ ช็อตไปก่อน ลิโป้ครับ เร่งเทิร์น สับไปครับเอส เกิดใหม่ ลิโป้เขาออกบ่อยเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรครับยังไม่ตายนะอ้าวผมเร่งเทิร์นบ้างครับ เรียบร้อยไป ตัว อืมผมไม่ติดสถานะ อืมเอาเดฟไปแดก ฟันซ้ำครับ อีกทีสวยครับ สวยครับ อันนี้ยังโดนช็อตอยู่เลย ไอรินฆ่าทะลุบัฟหน่อย ติดเดทไป ลิโป้ฮะทะลุบัฟครับ แรงเวอร์ ต่อเลยครับ เอาสองพันสี่เลยไหม สองพันสี่น่าจะไกลไปนะเดี๋ยวคลิปจะยาว ครบสิบรอบแล้วกัน ตอนนี้น่าจะรอบที่เท่าไหร่วะ รอบที่ห้าที่หกอยู่นะ เหมือนจะแรงนะ หายแล้วไปเร่งเทิร์นตอนนี้ ตอนที่พลังมันตายแล้วเล็กโอ้โหท่านี้ กูดาวไปครับ skill โต้แม่งอืมนั่นแหละฮิว โอ้โห stun ด้วยครับ ไม่ติด stun นะเออ ทีมลิงนี่หว่า มาอีกแล้วครับ skill นี้แรงโคตร อืม มองไปเลยไอรีนโอ้โหซ้ำเอสด้วยครับ ปิโป้ออกนะทะลุ buff โดนโต้ครับนี่ไงแบ็คโรดยืนนิ่งๆมาอีกแล้วโดนตันไหมครับ ติดสตัน มึนไหมทีนี้ เอาว่าเอาว่าโอ้โหตายเรียบ มาแล้วท่านี้ เออติดตันอีกแล้วทีมนี้แม่งสายสตันนะ เอาให้เต็มที่เลย ใช้ skill ให้เต็มที่ นี่ไงแล้วมันจะมาติดเดทกูนี่แหละ เรียบร้อยครับ ต่อครับ รอบที่เจ็ดนะ เจอแต่สองพันนะ เขาไม่ไต่กันแล้วหรือไงไม่รู้ นี่ผีผีน้อยน่ารัก ทะลุบัฟไปครับ อืม นี่ไง เอาอีกแล้วโดนท่านี้หูแรง เวลสี่สิบ อืมซ้ำไป เออ นั่นแหละ โหทะลุบัฟอีก เอสเดี้ยงเลยครับ เล็งเพลินไป โต้กลับไปหนึ่งฮิตครับ พึ่งมรณะ ย่อเรียบร้อยครับติดอัมพาตไปครับ ทะลุบัฟไปครับไม่เข้านะครับ ยืนหน้านะยืนหน้าก็อย่างนี้แหละ ขาดเดทเลยครับ ติดเนื้อสองตัวครับ เกิดใหม่ครับ ฟันเรียบร้อย เร่งเทิร์นครับ ฟันซ้ำอีกทีป้าบเรียบร้อย รอบที่อะไรแปด
Enlightenment comes from within.
แรงหล่นลงมาเหลือสองพันเลยนะครับอุตส่าห์ไต่ถึง สองพันหกนะ เร่งเธอนะครับ ตี อีกทีนั่นแหละตัวนั้นแหละโอ้โหสุดยอด ส่งยังมีคนเล่นอยู่เหรอ อ้าวเดี้ยงไปหมดครับ ว่ายังไงเอสเร่งเทิร์นไป อ้าวติดเดทสองรอบนะครับโอ้โห ชนะแบบชิวๆนะครับ เขามีลิโป้นะ ลิโป้สไปเอสนะครับ ทะลุบัฟไปก่อนนะเรียบร้อยโอ้ตัวถูกด้วยนะ โดนเอสไปแล้วนะ สกิลฝั่งนู้นนี่เบาเลยนะ เล็งเธอนะ เรียบร้อย ติดสถานะแน่นอนแล้วตอนนี้ เบาเวอร์ นี่ไง ดีมากครับ เอสเล็ง turn ซ้ำไปครับ ฟันอีกที ไม่โดนนะ นึกว่าจะออกไปอีกครั้งหนึ่ง อีกทีดิ โอ้โหท่านี้ ลิโป้ฮิตยังไม่หมดนะแต่ตอนนี้หมดแล้วนะ เดี๋ยวโดนโต้แน่นอนคิดออกไป อ้าวนั่นไงหมิงออกนะหมิงโต้เยอะกว่านะ มาอีกรอบ มันเพิ่มทีละยี่สิบหกนะเพราะว่าเจอ คะแนนอารีนาน้อยกว่านะสองร้อย ก็เลยขึ้นน้อยนะ นี่ไง S ตี S ก่อนสวย เร่งเธอนะ รีบเร่งไปไหนครับคิด น่าจะออกทะลุบัฟก่อน นี่ไงอีกที ไม่ออกนะ จริงๆท่านี้มันแรงมากเลยนะโดนไปครับ
Assassin time.
เล็งเธอนะแบ็คโรส แบ็คโรสสี่สิบด้วยนะ ทะลุบัฟครับ เอสเร่งเธอหน่อย โอ้ยโดนเดฟ อิดปีศาจมั่งติดเดฟไปครับ นี่ไง <coughs> โต้กลับไปก่อน อืมเอามาพลาดครับเรียบร้อยฮะ เดฟซ้ำไปครับโอ้โห ตอนนี้มันกี่นาทีแล้วเนี่ยดูได้ไหม
Playtime!
อีกรอบนึงแล้วกันนะครับแถม ขึ้น สองพันสาม พอดี <coughs> อ้าว อ้าว มันแทงกันเดทหมดเลยนะ <laughs> ติดเดทไปครับ โอ้โหโดนสวนกลับเลยอ่ะ อือหือ ตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวโลนนะ เรียบร้อย โอ้โหแล้วมันออกท่านี้อีก โกงนะครับยูชินนี่บอกเลยว่าขี้โกงมาก ช็อตไปครับ ไม่ต้องทำอะไรไปไหน ทะลุบัฟครับ ไอรีนล่วงไปฮะ ฟันซ้ำไปครับ คิดฮะ เรียบร้อยครับติดเดท เขาสาดเดทมาติดไปสาม เอสล่วงไปครับ <coughs> พึ่งน้อยมรณะครับ นี่ฮะติดครับ ยังมีคนเล่นเดซี่อยู่นะครับแต่ โต้ครับนะ โอ้โหมันทำคิดผมตายครับทะลุบัฟไปครับเรียบร้อย เหลือคิดนิดหน่วยตัวเดียวนะครับตีแม่ง เล็งเธอนะครับเรียบร้อยฮะไม่เหลือ เอาเป็นว่า สองพันสี่ เลยแล้วกัน
Who is willing to challenge against me?
สองพันสี่เลยแล้วกัน ถึง <coughs> เสียงหายถึงไหม อืม จิ้มมันเดสไปก่อนนะครับ ไฟหลงเป็น damage นะ หายทั้งแถบเลยครับอย่างนี้ นั่นไง เร่ง turn เร่ง turn ไป เร่ง turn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  เออ แม่งไม่ออก ติดเดสไปสองตัว เร่ง turn เร่ง turn เร่ง turn อูโดนต่อย อูดอกละพัน ห้าพัน โอ้โห ไม่ตายแน่นอน เอาแล้วไปตีทะลุ buff อีก เร่ง turn เนี่ย ลิโป้ โดนเร่งครับ คิดผมยังไง ล่วงไหม ล่วงไปครับ เร่ง turn เร่ง turn เร่ง turn ลิโป้ จัดเลย เรียบร้อยครับ นอน นอนไป
Bow before my
ชอบชุดไอรีนจัง
Target.
Enlightenment comes from within.
Target channel.
อืม มีเทโอด้วยนะครับ เทโอหรือเทโอวะ เออ อ้าว ชิบหายแล้ว แม่งไม่ติดสถานะนะครับ ไม่เป็นไร ทะลุ buff ใส่เอสครับ โอ้โห ครึ่งหลอดไปฮะ โดนเร่ง turn ครับ คิดล่วงไปครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคนล่วงตามนะครับ ดีนะมาเร่ง turn ก่อน โอเค นี่ไงโดนโต้ไป ปรับครับ เหลือเทโอตัวเดียวครับ ตีแม่ง แต่มันตีทะลุ buff นะ เทโอ ฟันธรรมดาคิแน่นอนแล้วก็ทะลุ buff ด้วยนะ โอ้ย เอาวะ เร่ง turn ชอบนะท่านี้ หาพระจันทร์แม่งเป็นร้อยเสี้ยวเลย ติดช็อตไป ติดไหม ไม่ติดนะครับ โอ้ย ทะลุ buff ครับ หมับเข้าให้ ทะลุ buff ห้าเป้านะ โคตรโกง มหาโคตรแห่งความโกง ใครเป็นติ่ง ลุงแกก็นะ อายุเยอะแล้วนะครับ ทะลุ buff ครับ รอเร่ง turn ของลิโป้ครับ ไม่ก็ให้ไอรีนใช้ skill ทะลุ buff โอ้โห นี่ไง ตีอะไรเยอะแยะ คิดสาดเดสครับ เรียบร้อยติดเดส ไม่ต้องรอ เร่ง turn
I'll show you the power of darkness.
มา ต่อ
Target
เจอ สองพัน ตลอดเลยนะ ไม่ไม่ไม่มีมากกว่า สองพัน หรือไงวะเนี่ย จิ้มไอรีนไปครับ อีกทีเยี่ยม ทะลุบัฟครับ เรียบร้อย
Assassin
แบ็คโจเขาเร่งเธอนะ โอ้แรง สามแปดเองนะเนี่ย แรงหรือตัวกูกาก เรียบร้อยครับ เลไม่ต้องออกสกงสกิลแล้ว ทะลุบัฟครับ หมูเบาฮะ นี่เอสสองบล็อกนะครับ บางคนก็ใส่เลือดดีกว่านะ แต่ผมไม่มีนะครับ ถ้ามีผมใส่ให้แล้วนะ สองเลือด ภาพเดทไปครับ อีกที สวยครับ อมตะหมด โอ้ติดไอ้นี่ด้วย ติดอัมพาตด้วยนะ เล็งเธอนะ นี่ไง ฟันซ้ำ คิดนี่แม่ง ฟันแรงแรง
Who is willing to challenge against me?
อีกรอบแถม รอบนี้พอแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว <coughs> รอบสุดท้ายแล้วเสียงหาย มีลิงด้วยฮะ เดี๋ยวโลนยืนหลังนะ ล่วงไปลิง โอ้หมิงกูหายไปเลยครับ โอ้โหฟันไอรีนนะล่วงเลยครับ รู้วับครับ เรียบร้อย ฝั่งเขามีเอสด้วยนะ ว่าทำไมแรงแรง เร่งเธอนะครับ เบามากครับลิโป้เขา ยืนหน้านะครับ ซ้ำเอสหน่อย โอ้เร่งเธอนะครับ เดี๋ยวโลนหายมาตะนะ เฮ้ยระวังโดนโต้ ไม่โต้เว้ย ไม่นึกว่าจะโต้กลับ คิดครับ สวนด้วยสถานะเดทไปครับ โดนใบครับ ไม่ใบลิโป้ด้วย หายไปเลยนะไอริน นี่ไง อีกที เรียบร้อย อีกที สวย โอเคครับ
Who is willing to challenge against me?
มา สองพันสามร้อยห้าสิบห้า แล้วนะ เอาเป็นว่าคลิปต่อไปก็ ก็เอาให้ถึง สองพันเท่าไหร่ สามพันนู้นแป๊บหนึ่งนะ ใครเข้าคาริน่า ไม่มีนะ โอเคครับ
Brilliant! Keep it up.
เวทพอดี
Collect your reward or proceed to the next quest.
โอเคครับ ก็ ขอบคุณสำหรับคนที่ยังติดตามอยู่นะครับ ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ มีอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ อยากจะดูทีมมังกรหรือว่า ตี ปราสาทกิลนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก เฟสรายวันนะครับ ว่าเอ้ยผ่านยังไงใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ บอกมาคอมเมนต์กันได้นะครับ อืม แต่ไต่หอนี่ผมไม่ถนัดนะครับ แต่ผมจะพยายามเล่นหลายๆรอบให้มันเหนื่อยนะครับ แล้วก็ค่อยมาตีทีเดียวนะ ถึง ร้อยสิบเก้าอยู่เลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ อืม ก็ถ้าใครอยากจะดูทีมก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ดูเปิดให้ดูของทุกตัวเลยนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณมากครับผม ยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ้าว เฮ้ย ไม่ออก <laughs>